ตอนนี้เป็นเสื้อผ้า โซนเสื้อผ้า โต๊ะหมู่บูชา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่าน นี่พบกันอยู่ที่สนามหลวง 2 ครับ นี่กางเกง พามาเดินชมตลาดสนามหลวง 2 ครับ ว่ามีหยังให้ชมกัน เดี๋ยวไปเลาะชมกันเลยครับ เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พามารอตลาด พามาชมครับ บ่ได้มาดนเลย ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นี่ตลาดใหญ่ครับ สนามหลวง 2 อย่างกว้างเลย สิพาเดินไปแต่ละโซนแต่ละโซนให้ชมกันครับ ตอนนี้ในเสื้อผ้าครับ ตลาดเสื้อผ้าครับ ของใช้เล็กๆน้อยๆ ครับ ไป พาเดินชมกันไปเรื่อยๆครับ มันหลายโซนครับ เปลือกหอยนางรม ตัวนี้เป็นหญ้าเทียมครับ หญ้าเทียม สวยแล้วงามเลย มีกระบองเพชรมัน โซนดอกไม้ ไม้ประดับ ดอกสวยไม้
ไม่ถามแล้วไปหมดเลยค่ะ
พาเดินเข้าในซอยครับ มันหลายซอย เอาทุกซอยบ่ไหวหรอกครับ
ตรงนี้โชว์สองหน้าเลย
อันนี้เป็นปูปลา
พี่ซื้อเป็นสีเสียด 20 บาทอย่างเงี้ย พี่หาขวดน้ำสิงที่กินหมดแล้วอะนะขวดพลาสติกอะ เอาสีเสียดทั้งซองอะ ผมเนี่ย
พี่ก็ได้ ไปเบิ่งปลากัน มาขายปลาครับโซน โซนปลาสวยงาม
อะไรถามได้ค่ะ
แล้วของแมว ของแมวของหมา มีเสือมันด้วยบน ไป บ่ฮู้ไซส์มันดอก มันตัวใหญ่แล้ว นกแก้ว
อันเนี้ยนะ
กระต่ายน้อยครับ เป็นตาฮักเลย
เอาลูกใหญ่ไป 80 บาท เพิ่ม 10 บาทเอง
ซื้ออะไรให้ตน
นี่เลย ลงมา <laughs> มาหน่อย ตาฮักเลย คือรู้เลยอะ เฮ้ย อิหยังเนี่ย เต่าตัวนี้อิหยัง
แบบนี้
กระต่ายน้อยก็มี คนกำลังนอน ส้มนกแก้วครับ
ของปลาของปลาต้องปลาก็ดีแน่ครับ
ตอนนี้เป็นอาหารแมวอาหารสุนัข น้องเล่นมันบ่ ต้นสัตว์ครับพวกนกพวก ไก่มีทุกอย่าง เดี๋ยวเบ็ดตกปลานะ เบ็ดตกปลาป่ะ ตัวนี้เป็นปอกกงครับ กรงใส่ นกใส่หมาใส่แมวมีเบิดครับ ฝั่งนี้เป็นโซนตลาดสดครับ ผลไม้ อาหารกับข้าวกับน้ำแล้วครับหลายอย่าง มาโยก
ไม่รู้ด่างฟ้าลูก
มีบักส้ม ส้มน้อย ต้นมะกอก พริกขี้หนูก็ยังมีขายมันโอ้กะเพรา ชะอม ไม้ประดับ ทั้งประดับทั้งบ่ประดับทั้งกินได้มีเบิด
อันนี้เล็บลาย
ลดให้หน่อยดิ
ถูกแล้วนะราคาตามนี้เลย
เข็มเศรษฐี มีได้ไปปลูกงามเลย
ล้างหอย
<laughs> เป็นมะลิ มันนี่เป็นน้ำตก พวกงามดีเลย หมุนติ้วๆเลย หลังจากไปเดินโซน สัตว์ครับต้นไม้ ไม้ประดับแล้วก็สุนัขพวกสัตว์ทั้งหลายครับ เลยพาเดินชม โซนของใส่ของเก่า ชมกันไปเรื่อยๆครับหลายโซนเบิ่งบ่ทั่วแล้วครับ อันนี้มันเป็นของเก่าที่มาขายครับ นี่ครับลูกปืน เก่าก็มี ของใส่สำหรับสร้างครับ
มันแยกกองขายเลยเพราะว่าไอ้ที่แก่มันอยู่ข้างบน
มามีแต่ของ เครื่องมือสร้างครับ มอเตอร์เก่า
เขานั่นแหละตา ล็อกมือแล้วก็
สว่านเก่าครับ นี่เป็นอะไรมอไซค์ อะไรมอไซค์
แต่นั่นมันร้องดุ้งร้องนะแต่ยาลดให้นะเอาอ่ะ
โอ้นี่บางคนมัน บางคนรถใหญ่ เดี๋ยวไปใส่ได้กันใส่ข้างล่างหน้ารถนะ ลำโพงเก่า ตอนนี้เป็นเครื่องเสียงทีวี รีโมทกีตาร์กล้องเก่ามีเบิด มีพลอยเสียยังมีเลย อะไรรถครับ อะไรรถทั้งนั้นเลย เออมันใส่ โรงงานก็ใส่อยู่ด้วย ที่ปั่น เครื่องสูบน้ำเก่าๆยังมีเลยครับ ตู้โชว์ เอาเอียงกันนะ อ่านมา <laughs> เล่นน้ำ เนี่ยปั๊มพวกนี้ไปใส่ได้ที่บ้าน แล้วมือสร้างไฟฟ้า ส่งอีกโซนหนึ่งครับ มีตะเกียงเก่า ของโบราณเก่าๆมีเยอะแยะครับ ฟิล์มหนังครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับฝั่งนี้ ขายของคือกันครับเยอะแยะเลย ของขายหลายครับฝั่ง มีส่งฝักบัวเก่าเอาไปใส่ไหมเจ้าของ ฝักบัว หลายอย่างครับ ตัวนี้ก็เป็นขนมของเด็กน้อย ขนมขบเคี้ยว โดยฟาร์มละมกร ลายสวย นั่นอย่างนะครับ เตรียม เครื่องเสียง ส่วนเครื่องเสียง เดี๋ยวเหลือรีโมทด้วยนะ ว่า ไปโทษครับ ต้องใส่ก่อสร้างครับ ทางนี้เป็นลานจอดรถครับ กว้างขวางอยู่ครับจอดได้หลายแต่ว่าเต็มคือเก่าครับ อันนี้ประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดหยังมันบ่ครบนะครับมันหลายมันกว้าง เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับว่าจะไปไสต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ตอนนี้เป็นเสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้า โต๊ะหมู่บูชา ป้ายตัวเลขเนาะ เอาไปติดตามบ้านเนาะ โอ้โห มันก็สิหลายโพด เป็นแสนแล้วนะ นี่เป็นกางเกงเก่าๆ มันรองเท้ามือสอง